สวัสดีครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ผมทิดสรคนอีสานพาท่านผู้ชมมาตกเบ็ดอีกตามเคยครับเมื่อนี้ แต่ว่าเมื่อนี้ทิดสรคนอีสานพาท่านผู้ชมมาณที่แม่น้ำโขงครับ แม่น้ำโขง ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ บ่ายโมงแล้ว ทิดสรก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ ว่าจะมีแต้มมีผลงานให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่ทิดสรก็บ่เคยมาจักเทื่อนะครับ ทิดสรก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงสองนาทีครับผม บ่ายโมงสองนาที โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปนำกันว่ามื้อนี้ทิดสรคนอีสานจะมีแต้มมีผลงานให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่ ทิดสรคนอีสานก็บ่เคยมาเทื่อเพิ่งจะเคยมาเทื่อแรกครับ มาลองเบิ่งเทื่อแรก เบิ่งตำแหน่งแล้วก็ ทิดสรก็บ่แน่ใจปานใดครับ ก็บ่รู้คือกันนะครับมันก็แล้วแต่อีกล่ะอันแบบนี้ การตกเบ็ดนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเขาจะมีแต้มบ่มีแต้มก็อยู่ที่ว่าเขาจะหมานหรือบ่หมานนะครับ ก็แล้วแต่ปลาอีกแล้วครับ โซ่เขาคางก็มีแต้มมีผลงานครับ โซ่บ่เข้าข้างก็บ่เป็นหยังครับการตกเบ็ดทิดสรก็บ่ได้เอาหยังมากมาย ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเบิ่ง บรรยากาศรอบข้างจักหน่อยนะครับเดี๋ยวทิดสรพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศรอบข้างจักหน่อย เพราะว่าเรามา สถานที่ใหม่นะครับ ทิดสรกับพาท่านผู้ชมมาณที่แม่น้ำโขงครับ ฝั่งนั้นนะครับฝั่งนั้นก็น่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านครับประเทศลาวครับผม ทิดสรคนอีสานก็อยู่ที่ ตำบลพระพุทธบาทนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับผม ก็มีนักตกปลาเพิ่นมาตกอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นตกเป็น น่าจะตก แบบใดทิดสรก็บ่แน่ใจกันนะครับว่าบ่ได้ตกหน้าดินคือจังทิดสรนะครับทิดสรตกหน้าดิน นี่ก็คือ บรรยากาศรอบข้างนะครับ มื้อนี้บ่ได้ปลาก็บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งเอาบรรยากาศรอบข้างก็น่าจะ ได้อยู่ครับ ได้แต่บรรยากาศรอบข้างก็น่าจะโอเคแล้วครับผม ขึ้นไปทางพุ่นน่าจะเป็นทางเหนือนะครับขึ้นเหนือ ถ้าลงไปข้างใต้พุ่นก็น่าจะเป็น ลงใต้ครับลงไปทางหนองคายครับผม ทางพุ่นน่าจะลงไปทางหนองคายครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ฝั่งไทยของเฮานะครับผม โอเคครับ ฝั่งนี้ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านครับผม โอเคครับผมตามนั้นครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปนำกันครับว่ามื้อนี้ทิดสรคนอีสานจะมีแต้มมีผลงานให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่ ทิดสรก็บ่แน่ใจคือกันนะครับทิดสรก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับครั้งแรกเทื่อแรกครับ ตามนั้นครับผมเดี๋ยวลุ้นไปนำกันครับว่ามื้อนี้จะเป็นจังได ทิดสรก็ได้ลงเบ็ดที่เรียบร้อยแล้วครับทิดสรเอามาหาคันเลยครับผมตามนั้นครับ เดี๋ยวลุ้นไปนำกันครับ ทิดสรก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทิดสรก็เพิ่งมานะครับเพิ่งเลิกงานแล้วก็มาครับผม ตามนั้นครับผม ลุ้นไปนำกันครับ เงียบครับผม เงียบนานเลยครับ ทิดสรก็ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะการมาตกเบ็ด เงียบบ่เงียบก็แล้วแต่ปลาครับ ปลากินเบ็ดก็ดีปลาบ่กินเบ็ดก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าเฮามาลองหมายใหม่มาลองหม่องใหม่นะครับทิดสรพาท่านผู้ชมมาลองน้ำโขงครับมื้อนี้ สอนก็ลงเบ็ดไปก็ได้ชั่วโมงกว่าแล้วครับเงียบยังบ่มีอาการหยังเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเฮาลุ้นไปนำกันอีกก่อนครับ ถึงปลาบ่กินเบ็ดก็บรรยากาศไปพลางๆครับมื้อนี้ สอนพาท่านผู้ชมมาเที่ยวบรรยากาศครับ สอนเบิ่งแล้วก็จักสิมีแต้มมีผลงานท่านผู้ชมเบิ่งบ่ ถ้าดวงดีถ้าปลากินเบ็ดก็ถือว่า ดีไปครับ การตกเบ็ดเยายังมากมายครับ ปลาบ่กินเบ็ดก็ธรรมชาติแทนครับผมเจ้าครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับ ตามนั้นครับผมเดี๋ยวเราลุ้นไปนำกันอีกครับผม ว่ามื้อนี้ทิดสรจะมีแต้มมีผลงานบ่ ทิดสรก็บ่แน่ใจคือกันนะครับเพราะทิดสรก็มาใหม่มาครั้งแรกมาเทื่อแรกครับ โอเคครับผมตามนั้นครับเดี๋ยวลุ้นไปนำกันเรื่อยๆครับผม โอเคครับผม ค่ำแล้วครับทิดสรเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ทิดสรบ่หมานเลยครับมื้อนี้บ่ได้จักแต้มเลยปลาบ่ตอดบ่หยังเลยนะครับเงียบครับ ก็ กลับบ้านดีกว่าครับ ตามนั้นครับผมผู้ใดมักผู้ใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทิดสรนำนี้นะครับผม คลิปนี้ทิดสรก็จะได้ไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศรอบข้างอีกจักรอบแล้วเราก็กลับบ้านกันดีกว่าครับตามนั้นครับผม นี่เป็นบรรยากาศรอบข้างนะครับ ข้างนั้นก็เป็นประเทศไทยของเรานะครับผม ลงไปทางนี้ก็ไปทางหนองคายนะครับ ทาง มุกดาหารทางนครพนมครับผมลงไปทางนี้ ถ้าทางนี้ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านครับประเทศลาวครับผม ถ้าขึ้นไปเทิงพุ่นก็ เป็น ภาคเหนือครับขึ้นไปทางพุ่นภาคเหนือครับทางเมืองเลยทาง ภาคเหนือขึ้นไปพุ่นละครับ ทิดสรก็บ่มีแต้มบ่มีผลงานให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับมื้อนี้ สงสัยทิดสรก็จะได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน โอเคครับผมตามนั้นครับคลิปนี้ก็จะได้ไว้ซ้ำนี้ก่อน พอคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวครับเจ้าเยี่ยมครับเยี่ยมสุดยอดครับผม